สวัสดีครับวันนี้ทางช่องนายช่างของเรานะครับก็จะพามาชมแกะกล่องก่อนการใช้งานนะครับ ของ Hybrid Inverter Off Grid ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แบบ High Volt ผสมไฟได้นะครับไม่ต่อแบตก็ทำงานได้นะครับ สำหรับตัวนี้ ขนาดใหญ่มากนะครับเนี่ยเต็มห้องเลยนะครับ เต็มพื้นที่ผมเลยนะครับ สำหรับ วันนี้มาชมแกะกล่องก่อนการใช้งานก็จะมาดูในส่วนของอุปกรณ์นะครับที่ได้มากับกล่องนะครับมีอะไรมาบ้างนะครับ นี่ขนาดกล่องนะครับ ชุดแรกเลยนะครับผม ก็จะเป็นพวก connector อ๋อ ตัวนี้ไม่ใช่ connector นะครับ เป็นแค่ฝาครอบ จุดต่อสาย ของแบตเตอรี่นะครับ ก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีชุดของ MC4 นะครับ ที่จะเชื่อมต่อในส่วนของสาย PV นะครับ อาจจะเป็นจุดนี้นะครับ มี2 string นะครับ เดี๋ยวแยกออกไปก่อนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุด Wi-Fi นะครับ ไว้ดูข้อมูลผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ ชุดนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูการใช้งานกันอีกที วันนี้มาชม สภาพก่อนการใช้งานกันก่อนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุด สำหรับขนานเครื่องนะครับ เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้สามารถขนานได้ถึง 6 เครื่องนะครับ จากใบโปรชัวที่ได้มานะครับ แล้วก็มีสายสำหรับสื่อสารระหว่างแบตเตอรี่ลิเธียมสำเร็จรูปด้วยนะครับ ตัวนี้จะใช้กับแบต ระบบ 48 โวลต์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของคู่มือการใช้งานนะครับ ที่มากับเครื่อง หมดแล้วนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ สวยงามนะครับเป็น New Model รุ่นใหม่ ออกมาแทนรุ่นเดิมนะครับที่ รีวิวไปก่อนหน้านี้เป็นไฮโวลต์ผสมไฟขนาด 5 กิโลวัตต์ ไม่ต่อแบตก็ทำงานได้รับประกัน 2 ปีนะครับ ตัวนี้ก็รับประกัน 2 ปีเหมือนกันนะครับเป็นรุ่นใหม่ที่ออกมาแทนรุ่นนั้นครับรุ่นนั้นจะเลิกเอามาขายแล้วนะครับ ในส่วนของทาง LV topsun เขาจะเปลี่ยนมาใช้รุ่นนี้แทนนะครับ รุ่นนี้ก็ จะรับได้ถึง 6 กิโลวัตต์เลยนะครับ มาดูสภาพ ด้านข้างกันบ้างนะครับ รอบๆเครื่องก่อนนะครับ ด้านบนมีอะไรบ้างไหมนะครับเดี๋ยวมาดูด้านบน ด้านบนก็มีแค่จุดยึดกับผนังนะครับไม่มีอะไรนะครับ ด้านข้างมีพัดลม2ตัวนะครับ เอ้ยไม่ใช่พัดลมนะครับไม่ได้แกะดูน่าจะเป็นแค่ชุดกรองอากาศเฉยๆนะครับ ไม่รู้ว่ามีพัดลมหรือเปล่านะครับเรายังไม่ได้แกะดูภายในกัน ในส่วนของที่เห็นแน่ๆนะครับพัดลมมี2ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างๆขั้วต่อแบตครับ เราจะมาแนะนำในส่วนของ Hybrid Inverter High Volt กันว่า มันมีข้อดียังไงนะครับ สำหรับ ในส่วนของ High Volt ก็จะมีข้อดีในเรื่องของการผสมไฟใช้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ ก็ทำงานได้หรือจะมีแบตเตอรี่ก็ได้นะครับตัวนี้ ซึ่ง จุดคุ้มทุน จะเร็วที่สุดก็ต่อเมื่อ เราไม่ต้องต่อแบตเตอรี่นะครับในส่วนของระบบโซลาร์เซลล์เพราะว่าแบตเตอรี่จะมีราคาค่อนข้างสูงอยู่ นะครับ มันจะทำให้เราคืนทุนได้นาน สำหรับใครที่ใช้แบตเตอรี่อยู่ ก็จะ ต้องใช้ระยะเวลาในการคืนทุนนานมากนะครับ ส่วนสำหรับ ชุดนี้ก็ ค่อนข้างจะ น่าใช้นะครับ ก็คือแนะนำเลยก็คือ เป็นไฮโวลต์ผสมไฟ สามารถต่อใช้งานได้เลยไม่ต้องมีแบตนะครับ ในส่วนของหลายๆท่านนะครับ ก็จะมองปัญหาของไฮโวลต์ผสมไฟก็คือ มันจะ เสียบ่อยนะครับไม่ค่อยทนนะครับ ทาง LV topsun ก็เลยจัดการรับประกันคุณภาพไปถึง2ปีนะครับก็คือจะจบปัญหาเรื่องคุณภาพไป หลายท่านอาจจะกลัวว่าคุณภาพไม่ดีนะครับ เราก็เลยการันตีไปถึง2ปีเลยนะครับสำหรับการการันตีคุณภาพให้ มีปัญหาก็ สามารถส่งเคลมได้นะครับ ติดขัดอะไรนะครับ แต่ปัญหา จากสภาพการ ผลิตนะครับไม่ใช่ว่าไปใช้งานผิดประเภทแล้วมันพังอย่างนี้ไม่ได้นะครับหรือว่ามีจิ้งจกอะไรเข้าอะไรเงี้ย ไม่ได้นะครับเป็นภัยธรรมชาติไม่ได้นะครับฟ้าผ่าฟ้าอะไร แต่ว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับการผลิตมาแล้ว ชิ้นส่วนบางตัว เกิด เสียหายในช่วง2ปีนี้นะครับเราก็ สามารถเคลมได้นะครับ ตัวนี้ก็คือใบโปรชัวที่ได้มากับเขานะครับ ก็คือ เรามาดูกัน ในส่วนของ การต่อใช้งานก็จะมี PV 2 จุดนะครับ เข้ามาที่ตัวเครื่อง มาดูตรงนี้นะครับ PV 1 PV 2 นะครับมี connector มาให้สำหรับเชื่อมต่อแถมมาให้ด้วยนะครับ1 2 ต่อมานะครับ จุดต่อจาก Utility นะครับ แล้วก็ Gen กังหันไม่ใช่ Generator เครื่องปั่นไฟอะไรพวกนี้นะครับ ก็มาเชื่อมต่อเข้าที่ จุด 2 จุดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องแกะดูภายในกันสักหน่อยแล้วนะครับ จุดเชื่อมต่อจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องถอดน็อตตรงนี้ออก เดี๋ยวค่อยถอดดูอีกทีก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีชุดส่งไปที่แบตเตอรี่นะครับ ชุดนี้นะครับ มีจุดต่อให้แข็งแรงนะครับ มีตัวครอบ ประคองสายไม่ให้หักพับ หลุดง่ายนะครับ ตรงจุดต่อนี้จะค่อนข้างที่จะ ต้องป้องกันเป็นพิเศษนะครับ เขาก็เลยมี ตัวครอบไว้ให้เลยนะครับ ไม่ให้สายหักสายพับนะครับ ส่งออกไปสักระยะหนึ่งก่อน เดี๋ยวมันหักพับตรง คันน็อตเนี่ยมันจะอันตรายนะครับ ต่อมานะครับ แบตเตอรี่แล้วก็ไป output ก็ตรงนี้เลยนะครับ AC output ก็ออกไปใช้งานจบนะครับ สวยงามนะครับ ส่วนที่เขาโปรโมทกันมานะครับ ก็จะเป็น รับได้ถึง 6 กิโลวัตต์นะครับ power ของเครื่องนี้นะครับ VOC ได้ถึง 500 โวลต์นะครับ เป็น PV input นะครับ PV max นะครับ ถึง 8,000 วัตต์นะครับ เรามาดูดิว่า 8,000 วัตต์คืออะไรนะครับ 8,000 วัตต์นี้ก็คือ string ละ 4,000 วัตต์นะครับ ไม่ใช่ string ละ 8,000 วัตต์นะครับ โดย string ละ 16 แอมป์นะครับ อันนี้ VOC นะครับที่พูดถึงก่อนหน้านี้ แต่ตัวนี้นะครับเป็น VOC เอาไม่ใช่ VOC นะ เป็น MPPT ของเครื่องนะครับที่จะรับแรงดันจากแผงได้ แล้วก็ใช้งาน ผลิตไฟให้เราได้ในช่วง 120 โวลต์ถึง 450 โวลต์ DC นะครับ นี้เป็นโวลต์ลอยแผงนะครับ นี้โวลต์ ใช้งานนะครับ มันจะทำงานให้เราแค่ช่วงนี้นะครับ ดูข้อต่อมากันดีกว่า ก็มี ATS ในตัวนะครับ สลับไฟให้เราได้นะครับ ต่อมาก็เป็น ตัวนี้ เป็นภาษาอังกฤษนะครับตัวนี้ไปแปลมาแล้วจะเป็น มีตัวป้องกันฝุ่นนะครับ สำหรับสภาพที่มีฝุ่นเยอะนะครับ นั่นก็คือชุดนี้นั่นเองนะครับ2ตัวเลยนะครับ จุดนี้นะครับมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับสำหรับรุ่นเก่าที่เราเจอมานะครับเมื่อใช้งานไปนานๆมันจะเกิด อะลามเครื่องร้อนนะครับเครื่องหยุดทำงาน คนใช้งานก็ไม่รู้นะครับก็ต้องเรียกช่างเข้ามาดูวุ่นวายนะครับ สำหรับ ท่านที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ ให้แก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับโดย ถอดตัวนี้นะครับออกมาเป่าฝุ่นบ้างนะครับเพราะว่า มันกันฝุ่นให้เราก็จริงนะครับแต่ตัวมัน ก็จะเต็มไปด้วยฝุ่นแล้วก็จะหยุดทำงานในที่สุดนะครับตันนะครับ เราต้องถอดมาทำความสะอาด บ่อยๆเลยนะครับเหมือนแอร์เลยนะครับตัวนี้เหมือนพวกฟิลเตอร์แอร์ เพราะว่ามันต้อง ดูดลมผ่านตลอดนะครับ เดี๋ยวดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ มี MC4 มาให้นะครับ Connector Input มี Wi-Fi นะครับที่ได้ดูกันไปก่อนหน้านี้นะครับ Logger Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูการใช้งานกันอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้แนะนำ แกะกล่องก่อนการใช้งานกันก่อนนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นชุดเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ BMS นะครับ ของพวกที่เขามีแบตเตอรี่แบบ สำเร็จรูปนะครับแบบ เป็นโมดูลมาแบบนี้นะครับสำเร็จรูป 48 โวลต์มาเลยนะครับ มีช่องสื่อสารกับแบตเตอรี่ ของ LV ก็มีนะครับแบตเตอรี่สำเร็จรูป เป็นแบตลิเธียมนะครับ ต่อมานะครับก็จะบอกถึงว่าขนานได้ถึง 6 เครื่องนะครับ นะครับขนานเป็น 1 เฟสหรือว่าจะขนาน 3 เครื่องเป็น 3 เฟสเลยก็ได้นะครับ นี่ก็ ช่วงอุณหภูมิในการทำงานนะครับอยู่ที่0ถึง55 องศานะครับ ต้องคอยเป่าฝุ่นมันด้วยนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับแนะนำไปแล้ว ตัวนี้ก็จบไปนะครับ เรามาดู ในส่วนของ nameplate แผงนะครับ nameplate เครื่องนะครับ ที่ติดมากับเครื่องนะครับ สเปคก็ตามที่เราได้อธิบายไปตามโบรชัวร์เลยนะครับ ก็คือรุ่น LV6KW-PRO นะครับ เล็งในการ อุณหภูมิในการทำงานนะครับ ก็พูดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ 6,000 วัตต์นะครับ ขนาดของเครื่อง AC output ได้ 27 แอมป์นะครับ 1 เฟส การชาร์จนะครับ AC ชาร์จอยู่ที่ 80 แอมป์นะครับ AC input 40 แอมป์นะครับ ในการที่เราจะกำหนดเบรกเกอร์เราก็กำหนดแอมป์ตามนี้เลยนะครับ ที่จะใช้ในการติดตั้ง ต่อมาก็จะเป็นพวก PV นะครับ VOC 500 นะครับทำงานที่ 120 ถึง 450 อันนี้พูดไปแล้วนะครับ Max Charge 100 แอมป์นะครับ string ละ 16 นะครับ ในส่วนของ PV 16 แอมป์นะครับ ต่อ string ก็จบนะครับ เสร็จสิ้น การแนะนำแกะกล่องก่อนการใช้งานสำหรับคลิปนี้นะครับ ส่วนการใช้งานก็ฝากติดตามใน EP หน้าต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชม ทางช่องเล็กๆของเราช่องนี้ด้วยนะครับ หากท่านที่คิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามทางช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาอุปกรณ์ใหม่ๆนะครับ มา ทำคลิปให้ได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ